อืมก็
ป๋าเจ้าแก่ช่างมานี่
นั่นนะ
โอ้โอ้จอดโอ้ยเตาเพิ่นสิแตกหั่น
เอา โอ้ <laughs>
โอ้ยเนาะเอาบ่เวียดจับอยู่พอรถบ่แสนเคยหงายท้องเด้
อย่า <laughs>
เนาะเบิ่งเด้อ
โอ้ยจะเป็นศาสตร์เนาะ
โธ่ มื้อนั้นน่ะหงายท้องปางงาง
<laughs>
ไปเฮือนเอ้ยเวียง แต่ว่าหงายก็ออกอลีได้มื้อนั้นน่ะ
โอ้
อันนี้ฮะ
ร้อยเลยตรงๆเลยอ่ะ
อ๋อ เออ 90เนาะ
ออก เป๊ะเลยมื้อนั้นน่ะ
ถือไรมานะ
บ่ได้ถือ
ว้าโอ้ยตัวอีกแล้วนะหัน
เอามันง่ายเนาะ มันปีนได้ตู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เศรษฐกิจตกต่ำแล้วคุณมือนี่ หันหน้าหันตามาเอ็ดสวนผักสวนครัวก่อนน้องเอ้ยมาเผาถ่านก่อน
เอามาแล้วเลยนี่
โอ้ คืออยู่บ่บ่
ก็บ่อยากคือปานใดเนาะเฮ็ดสวนผักบ่ใส่เกิบผ้าใบเนาะ
ฮะ เอา
เออนะ
เนาะ
ไปทาน
ช่างว่าให้บัดตัวบ่คือแล้วข่อยชะปะก่อน
ไปทาน
<laughs> โอ้ยเนาะจังใดกะ กราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํตอนนี้เนาะก็อยู่เตาถ่านพี่น้องเอ้ยของแม่ตู้ ลำพัน เพิ่มให้เพิ่นดอกว่า
โอ้ยจ้า
แม่ตู้พันเนาะโดสบายดีแม่ตู้ โดเนาะสบายดีปอทุ ได้เฮือนใหม่
รถก็ได้
รถก็ได้
ที่จัง
ทีมของรถจักร
ที่มาจัก
ฟลึกหลีเนาะ ตอนแรกก็ตั้งแต่ขึ้นเฮือนใหม่เฮือนงามเพิ่นน่ะบ่ได้เข้ามาเลย
โดยก็จมกินหอดอยู่โดยกินหอด
กินฮอดอยู่บ่ บ่ส่งดอกกันคนกินฮอดน่ะปวดแต่เข้ามาโลด
เอา เนาะ กินหอดกันสิไปก็จักสิไปแนวใดได้จะว่าคงบ่ฮู้จัก
<laughs> ก็บ่ฮู้จักว่าซั่น
เออคันอยู่เบิ่งน้ำแถวหลักแปดคันสิบ่ไปล่ะ
โดยเนาะ
โดย
มื้อนี้น่ะก็ ใจคือได้ยินข่าวว่า ได้เฮือนใหม่แล้วน่ะเฮ็ดห้องน้ำพร้อมซั่นบ่
โดย
ได้ยินบ่แสนว่าเจ้าขุดเองว่าซั่น
โดยคิดว่าเบิดแล้วหั่นนะคิดว่า เออมีแต่เฮือนจังซี่นะก็สิขุดหั่น ว่าเออแล้วแล้วแม่ตู้เอ้ยแล้วแล้วก็เลยก็คือขึ้นนำกันหั่นแหละเนาะขึ้นไปแล้วแล้วก็เออคิดว่าแล้วแล้วอยาก ได้บ่อนดังไฟบัดนี้เฮ็ดแนวใดว่า ก็อย่าว่าบ่อนดังไฟนี่ก็บ่สำคัญปานใดดอกเอาขุดห้องน้ำไว้ซะก่อน
โอ้เอาห้องน้ำ
โดยก็บ่
บ่แล้วแหละพอดีบ่แสนเพิ่นลงมาซั่นบ่
โดย
อ๋อ
ก็บ่แม่นว่าแนวนั้นแนวนี้คงบ่จักเนาะบ่จักแล้วก็เลยได้ขุดไปหั้นนะขุดแล้วเพิ่นเลยเว้าว่า
แม่นๆๆโดย
สิเฮ็ดห้องน้ำกับเรือนครัวให้ติดกันก็โอ้ยก็ฟ้าวปาโลดแหล้วทางนี้ก็ดีเนาะ
โอ
ก็ปาโลดแหล้วของเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้
้
ก็เป็นแม่ผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนให้คือเก่าหั้นแหละโอ้ยสาธุผู้ข้าก็ยอมือ
จื้ออยู่บ่แม่นลืมแล้วไปจัก
บ่ลืม
ยันว่าลืมได้สิดอก
จื่อ บ่
<laughs>
แต่
เนาะก็เยอะในตู้เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
บ่าว แต่บ่าวตาก็ยังบ่เห็นสิลืม
เนาะก็
ก็เห็นมาก็ยังจื่อโลด
คือว่าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นมาซอยให้อีกเป็นห้องน้ำเรือนครัว
ทั้ง
ก็สาธุบุญคุณของแม่จะแม่นแฮงอีหลีอีหลอยังว่า
โดย โดย
ผู้ข้าก็บ่เคยรู้เคยเห็นก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิไล่ปานนี้
แม่ แต่ขนาดลูกเองคือกันในตัวคิดว่า
โดย
โอ้ยเพิ่นก็น่าสิเบิดทำเฮือนนี่แหละว่าเพราะว่าบ่โตองตองอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
แล้วได้ยินบ่แสนว่ายังบ่เบิดได้บ่ตาเอ้ยว่าซั่นยังมีห้องน้ำแล้วก็เฮือนครัวซั่นบ่
ที่โท หรือว่าบ่าวแสนเพิ่นดอกเฮาบ่ให้เฮาขุดห้องน้ำแล้วก็เลยจังมาบอก <laughs> สงสัยแม่นดอก
<laughs> น่ะบ่ชงดอกบ่ชงสินี่ดอกบ่แสนตัวคนบ่เป็นได้
จังว่าจักแหลย้านเพิ่นตัวของแต่ละเทื่อมีแต่สมบัติตัวน่ะเนาะของอีสังก็บ่ได้บอกมีแต่เอามาแล้วจัง
แม่น
เห็นนำหลัง
เพิ่นบ่ตัวดอกเพิ่นบ่บอกก็ชื่อบ่แสนน่ะ
แม่นเพิ่นบ่ได้ตัว
แต่บ่แสนเพิ่นสิเป็นคนแบบนิ่งๆเนาะเพิ่นบ่ค่อยแบบว่าเว้าแบบโอกเอก
แม่น
แบบว่าไปเลยๆซี้นะ
โดยโอ้ยขอบอกขอบใจยังว่า
สไตล์แบบไผแบบมัน แต่ว่ามื้อนี้น่ะได้ยินเพิ่นเว้าว่าช่างเครื่องช่างหยังนี่แหละแต่ว่า
ครับ
จักสิช่างเครื่องให้ไผบ่ฮู้แล้ว
โดย
แต่ว่าโถชักโครกชักเคกพร้อมสิดอก ก็เลยเดาๆไปจังได๋มีของมีตู้จักแด้เลยว่าของไผบาดมันมีสองงานบาดนี่
โดย ที่เนาะ
เฮือนน้องน้ำใสพร้อมบาดนี่
จักสิไปงานใดเนาะ
แม่น แต่ว่ายังบ่ฮู้ดอกว่าสิของไผหั้นนะ
แต่ว่า เจ้าสิมาถ้าเพิ่นเสียเวลาบ่จักซั่นนะ
ว่านี่แล้วนะเพิ่นยังบ่ทันลงมาดอก
บ่
มานำกันนี่แหละแต่ว่ายังจอดลงคลิปเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะยังจอดลงคลิป
อ๋อ โดย
เอ้าว่าจังซั่นยังค่อยลงไปก่อนว่าจังน้อยทำลงมาพร้อมกันก็ท่ากันมันก็ค่ำหั้นนะ นี่ก็จักว่าบ่าวเวียดสิเอาพร้อมเลยบ่บ่าวเวียด
โดย
เนาะแต่ย่านมันค่ำนะเพราะว่าสิพานางหวานเพิ่นไปเป่าอีกเด้มื้อนี้บ่ตา
ฮะ โอ้
ไปพูดก่อนบาทหนึง
ไปปูเป่าค่อยก็ได้ยากกว่าช่าง
เพราะว่า
นี่เด้นี่ก็
ฮอดวัน
เนาะ
หมอดอกได้นี่เด้
ศีลเด้ คืออยู่บ่เบิ่งดูเบิ่งหน้าพ่อหมอก่อน
มา ได้อยู่ได้อยู่ยากกว่าช่าง
ขั้นแรกต้องก็จังได๋จ้ะ
อ้าวแต่เพิ่นก็ยังอมน้ำพุยปวดโลดเนาะ ยากกว่าจัง
เพิ่นว่าบ่ได้พัดแขวเลยบ่ตา
บ่ตอนเช้าแฮงคัก
บ่ยามเช้า
ตอนเช้านะ เด็กน้อยมันจังบัดเด้เนาะว่าเวียดเนาะ
โอ้ยเนาะ
บัดเข้าไปเลย
บอกไปเนาะ
ยามหนาวนี่โอ้ยช้ำอยู่รถผีเขา
โอ้ซักดึกๆบ่
โอ้ยให้แล่เขาแล้ว <laughs> คือก็บ่ฮู้ดอกเนาะเรื่องแบบมนต์ดลนี่พี่น้องเอ้ยแบบว่าก็เห็นแต่อีปุกอีปุ้ยเพิ่นพาเป่า
โดย ผู้ นี้เมื่อบ่ผู้นี้
บ่ก็นำกันซะก่อน
บ่
จักหน่อยก่อนเพิ่นได้ลูกน้อยแล้วนั่นก็จะ
โอ้เลยลูกน้อยล่ะ
โอ้ยมานี่มีแต่คนมีลูกมีเมียเบิดแล้วมานี่หั่น
แน่เห็นบ่ปานนั้นมาตัวไทบ้านอันนี้อีกได้หั่นได้
เนาะบ่ตัวบ่ได้แล้วต
อัย่าไปตัวเขาได้
วบ่ได้แล้ว ตัวก็ตัวบ่ได้แหละมีแต่ผู้สาวเฒ่าแถวนั้นมานี่ เนาะโอ้ย คือว่าอันไหนบางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ได้ว่าเพราะว่าไปแต่ละบ้านแต่ละเมือง แต่ว่าเพิ่นเคยเข้าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วเพิ่นก็อาจสิฮู้อะนะ
แม่น
แต่ผู้บางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้
บางคน
เพิ่นก็เห็นยังหนุ่มยังน้อยอยู่
จังไดคือนางเพ็ญเราบ่ได้ฮู้นะ
เนาะ
เราบ่ได้ฮู้เห็นบ่
เห็นยังจืดบ่
โอ้ยเห็นบ่เราเห็นปั๊บกับบ่าวอีสังโอ้ยจะเป็นงามจึงเป็นรอแล้ววะ
บ่แม่นนะเพิ่นย่องน้องหมอกน้องเมฆพูดมาจาก
บ่
<laughs>
มากับพวกบ่าวแสนเฮาหั่นเด้
บ่จิตบ่จิตบ่คำนั่นเพิ่นก็มีลูกมีเมียบ่แล้วนั่นก็ได้
โอ้ย
อกหักแล้วซะแล้วเนาะ
อกหัก
โอ้ย <laughs> อกหักแล้วพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ก็แว่เพิ่นอยู่ไอ้เพิ่นก็เพิ่นก็ย่องตามเคยคือเก่าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ก็แนวคนสตาร์น่ะ
แม่นแล้วเราบ่มักฮ้ายได้ไอ้เพิ่นเราคนอารมณ์ดี
แต่อีตนผัวมันได้แต่อีตนผัวมันได้อีเล่เคควง
โดย
จนบ่จักไปจักมาลางเทื่อก็ไหมาหาข่อย
อ๋อ
ของมันก็อยู่กับนี้เนาะแต่ว่าเทื่อมันบ่ได้ไปแบกไปเลือกคนลงกระถอกกระทิ้งก็ไหมาขอกินข้าว
โดย
แม่เขาขอกินข้าวแน่ว่าเขาบอกบ่มีเงินซื้อข้าวก็ให้กิน
โดย
ก็แต่อีตนมันได้แล้วก็ดี
โอ้ FC น่ะเพิ่นก็ฮู้หลายแล้วเอ้ยเพิ่นน่ะเนาะตั้งแต่พุ่นแรกๆเขาบ่เตียงเขาอยู่นองพุ่น
บ่คืออีเวงคันว่าอันนี้ก็บอกเพิ่นความสัตย์ซื่อแล้วก็เอามันไปนำก็สิเป็นหยังเนาะของก็ซ้ำมาผัวกกเมียเข้าหรอกหลายห่าผัวกกเมียเข้ามาแล้วแต่อีต้นก็ยังว่าบัดนี้เขาก็ใส่คอผูกมัดมันหั่นแหละว่าคัน
โดย
ไปเขาก็ตรงนี้การเว้าการว่ามันหั่นแหละแต่อี
คือว่านิ่งแน่นไผนิ่งแน่นมันเนาะตู้เนาะวาสนาไผมันพี่น้องเอ้ย
ลูกมันนั่นคือพ่อเบิดผู้คนคือ
เนาะมีแต่ผู้จบๆงามๆพี่น้องเอ้ย
แต่ผู้งามๆงามๆยังว่า
วาสนาอยู่ทรงเบิดสุขุสุคนผู้ใดก็ได้อาจจะนี่แหละเนาะตกทุกข์ได้ยากแต่ว่าบุญนะเกื้อกูลคือเพิ่นเว้าได้จังได้สดช่วยกันจังได้ฮู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้ตู้ไปใช้อีกแล้วมื้อนี้
ไปคือเว้าพุ่นแหละ
เอ้าเนาะสบายดีเด้อบ่เวียดเด้อมา
สบายดี
ไปขุดไปกลโดยสบายดี
กำลังฮอดบ้านพอตู้ไปขุดไปก้นจักไปขุดไปก้นไปช่างแล้ว
ไปอันนั้นนี้บนเพิ่นเลือกอ้อยเลือกอีสังออกเพิ่นให้เสียหญ้าออกเพิ่นสิปลูกใหม่เลือกอ้อยเลือกมันพุ่นแล้วบนเขตหากินทั้งบึงว่าพุ่นแหละ นี่
บึงว่า
บ้านบึงว่าได้ยินได้ชื่อตัวบ้านบึงว่า
ก็แม่นหั่นแหละก็ได้ยินก็อยู่
ก็ลงไปบึงว่านี่ได้ยินเอื้อยบุญว่าพูดลงไปเส้นอัน บ้านธาตุนี่นะ
แม่นบ่
ลงไปทางโรงเรียน
แม่นบ่แม่ตู้
จังว่า
เอ้าแม่ตู้ก็บ่จักบ่
บ่ก็บ่ฮู้จักเทื่อบ่เคยได้ไปจักเทื่อ
แต่ว่าลงไปเส้นทางนี้ก็ได้ บ่เวียลงไปเส้นทางนี้ก็ได้
เอ้า
เอ้าโห
ได้มาแล้วผู้
ไผมา
อ๋อแก่ทะเลทะเลมาเลยเนาะ บ่เสนมันแก่ยังมานะพี่น้อง
ป้าสมายกมือบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบัดนี้
เอาไปเลยบาทนี้
ไปเลยเนาะ
อย่าพูดนะปบเพลงตัวเพิ่นกินเลี้ยงกินฉลองกันชัง กี่ว่ากินเฮือนใหม่ก็ว่าบ่แม่น
คู่ บ่แม่น คู่มื้อคู่คืนกลาง
ปุ๊ดโต
คืนเบิดคืนสอดแจ้ง
เอ้า
ไ
หมดผู้รับผู้นอนนี่ฉบับนี้
บ่ได้นอนแหละ
ปแบบว่าจมมันฮ้อนแท่นจะก็ได้จอกๆนะเพิ่นจัก
ก็
ป๋าเจ้าแก่ช่างมานี่
ยังนั่น
นั่นนะ
โอ้โอ้จอดโอ้ยเตาเพิ่นสิแตกหั่น
จ้าบ่เช็ด โอ้ยเนาะ
โอ้ ยเนาะเอาบ่เวียดจับอยู่พอรถบ่แสนเคยหงายท้องเด้
อย่า
เนาะเบิ่งเด้อ
โอ้ยจะเป็นศาสตร์เนาะ
โธ่ มื้อนั้นน่ะหงายท้องปางงาง ไปเฮือนเอ้ยเวียง แต่ว่าหงายก็ออกอลีได้มื้อนั้นน่ะ
โด
โอ้
อันนี้ฮะ
ไปถึก
อ๋อ
ถึกอยู่บ่ถึกอยู่บ่
ออก
90เนาะ
เป๊ะเลยมื้อนั้นน่ะ
ถือไรมานะ
บ่ได้ถือ
ว้าโอ้ยตัวอีกแล้วนะหัน
เอามันหงายเนาะ มันปีนได้ตู้ เอาเหยียบเครื่องขี้ไล่เลขแล้วบัดนี้
เอา
เพแล้วบ่นี่
โอ้ยเขาถิ่มแล้วเด็กน้อย
โอ้ยสิเอามือแปลงเอาก็ได้ตู้เด้อ
เบิ่งพุ่น
เนาะ
บอกเป็นตนาย
ชื่อ
ว่าแรกกับของแม่ตู้เพิ่นบ่
ฮะ
ของแม่ตู้เพิ่นบ่
แม่นเลย
พากันบ่ว่าของน้องน้ำซอกน้ำใสเพิ่นเด้ผมไปมาที่เฮือนน้องน้ำใส
ของน้ำยังบ่ทันแล้วเพิ่นสิเอามาให้สร้างของจังซี่
เนาะเพื่อสัตว์ไปแม่ตู้ว่าเป็นของเพิ่นรถ <laughs> กี่ไว้ชวนขึ้นไปเบิ่งเฮือนใหม่บัดเพิ่นกินเลี้ยงกินฉลองกันอยู่
บ่ได้ไปบ่ได้
เพลง
ไปพี่กระซิบพี่หน่อยเนาะ
บอกคนยามม่วนนี่บ่ได้เด้เนาะ
ม่วนแล้ว
โธ่
เจ้าแล้วเนาะ
เขาก็ว่าเขาก็ม่วนอยู่แต่เขาก็ว่า
ม่วนเข้าที่เข้าทางเลยช่างโจ้โจ้บ่ได้แล้ว
เรื่องพวกเจ้าก็เรื่องพวกเจ้าเขาก็ว่าไปจังซั่นนี่แหละ
ไทยนี่ก็ได้อยู่ดอก
ยังว่าอยู่ว่าสิถามแม่ตู้เพิ่นอยู่ได้เฮือนใหม่แล้วก็ยังบ่ปะอยู่เนาะอาชีพนี่เนาะ
เอ้าไล่จังแต่เฮือนบัดเฮาสิกินเด้
บัดเงินบ่ได้ติบัดเงินบัดยังบ่พอเนาะ
บ่แม่นบ่พอมันบ่มี
โดย แบบหยุดนี่ก็แม่น
หยุดนี่ก็แม่นบ่ได้กินโลด
โดย
ก็มันหิว
เจ้าก็ถามมันลูกคืนได้ไหมตากแดดไปคุมื้อคือบ่หยุดบ่เช้าเด้
จังว่า
เนาะ
คืออย่างลูกก็พอหยุดได้แล้วคนก็บ่ได้ขี้ลุ่มขี้ลายไปตากแดดตากหน้าอีสังเพราะมันเมื่อยหั่นนะ
จมกันอยู่คุมื้อด้วย
ให้หน้าผ้าเขาก็มีคันแม่ตู้มีหน้าคือลูกนี่บะ
นี่
แม่ตู้ก็สิเศร้าซะหรอก
บ่น่าสิบอกทางเราเลยกินไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
ก็สิเศร้าเฮ็ดทาน
อยู่แล้วบัดนี้ ทานก็เฮ็ดคือกันอยู่นานั่น
อันแล้วจังว่าลูกเต้าก็มันก็บ่น่าสิไปหรอกรถถอกรถไถแล้วบางแกอยู่ถึน
เห็นยาแล้วบ่ไปแล้วมื้ออื่นสิขุดลงขั้วซะก่อนไปตู้เว้าเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น เพราะนั้น
บ่
<coughs> มาบอกให้แต่แม่ตู้หาเช้ากิน
เนาะ
ค่ำ
FC เพิ่นก็ว่าอยู่แม่ตู้เพิ่นน่ะบ่แม่นว่าดอกดุฮอดผู้น้อยผู้หนุ่มว่าซั่นแล้วก็กับแม่ตู้น้องน้ำใสพ่อตู้น้องน้ำใสนะแต่ว่าเพิ่น
เนาะ
ชักกันเท่าไปที่นั่งรถเข็นไปเพิ่นไปขายเครื่องขายของแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าที่นะเต็มอยู่
แม่ ก็แม่นแล้ว
บัดผู้ยังน้อยยังหนุ่มนะ อันนี้บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้ดอกช่อยไปแล้วบ่เห็นเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
เนาะ
โอ้ยสาธุ
ผักหยังสิเก็บกินก็บ่มี
แต่ว่า ผู้ขาก็เฮ็ดซำผู้ขาเฮ็ดได้เนี่ยเพราะว่าทานนี่ผู้ขาก็เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาแต่ไหลหั่นนะ
แม่น บ่ขออนุญาตนำฮอดแล้วบ่อัน 7-8 ปีเฮ็ดเตาถ่านฮอดบ่
บ่
นะ
คิดเบิ่งแต่ว่าท้าวบุญทวีอัน13ปี14ปี
เนาะ
เนาะ
เฮ็ดทาน13ปี14ปีโล
อ๋อ แบบอาชีพหลักเลย
อาชีพโลด
เนาะ
2-3 ปีมานี่เอาพื้นเองบ่มีผัวมาขายขายมันก็แพง
ตั้งแต่ถ่านราคาสอบหนึ่งเท่าไหร่แม่ตู้
แต่สอบหนึ่ง10,000
สอบ 10,000 เดี๋ยวนี้
แต่สอบ 10,000ตอนนี้
แม่นแต่สอบ
35
30 35
ต่อขึ้นมาได้15 16 17 18 19 20 25ต่อมาฮอด 30 35 40อยู่เลยเพียง40
30 ติ 40บ่เดี๋ยวนี้นะ
ลงขึ้น
อ๋อ
ลงแล้วเดี๋ยวนี้
แม่ตู้เพิ่นเคยขายเนาะสอบหนึ่ง 40ลงแล้ว
โดย ได้ขายน้ำเขาสอบ40คือได้ขายอยู่2เทื่อ
สอบหนึ่ง40,000
เป็นอาชีพ
เพราะว่าช่วงนั้นมันอึดทานเด้ก็สิไหลหั้นนะ
พี่น้อง อ๋อ
หากแต่ว่ามันก็บ่ได้หลายเนี่ยเอ่
แม
้
น
ยคือเบิ่งโลดนี่ ร้าน4คนนี่ไป
เจ้า
อาชีพเฮ็ดทาน
อ๋อโตเนาะพี่น้อง
คัน พ่อใหญ่ก็แม่นอาชีพขุดขุมไป
เนาะ
ขุดห้องสะข้องไปเสียหญ้า
เจ้าของตามอันในเมือง
สะข้องตามในเมืองในนาเฮานี่
อ๋
ขุดคลอง
บ่ได้แค่
อ
คลองน้ำคลองหยังเพิ่นเนาะว่าต้าเนาะ
เฮ็ดไปเลย
แม่น
โดย นี่เด้ตลาดหลักแปดนี่เขาก็จ้างไปโจกก็โจก
เนาะ
ก็เฮ็ด
อันนี้แหละเพิ่นเว้าอยู่เนาะก่อนสิประสบผลสำเร็จอีหยังก็
โดย
ล้วนแล้วแต่ผู้บ่มีนี่เนาะเฮ็ดเนาะ
โดย
เฮาผู้หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าคันผู้ขาบ่เฮ็ดผู้ขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยันบ่รอดหั้นนะ
แม่น
คือพ่อแม่ซอยเฮือนมานี่ก็สาธุบุญคุณ ก็ยังมีโอกาสว่าดีใจว่ามีบ้านมีเฮือน แล้วผู้ขาก็ลำอกลำใจหากินไป
จนคิดว่าเพิ่นก็ อาจสิซ้ำนี่แหละเพอซอยหนักพอสมควรน่ะเนาะ
โอ้ยหนักหนักบ่ให้เว้า
แม่ตู้เพิ่นจะขุดห้องน้ำเองพี่น้องเอ้ย
หนักบ่ให้เว้า
แล้วบ่แสนมาจ้าเอพอดี
โดยขุดมือเดียว
คือตอนแรกนี่บ่ได้คิดซ้ำว่าสิได้เนาะ
ยังว่าขุดมือเดียวพอดี
มื้อเดียวอีดินบ่ได้แข่งบ่โทรบ่
บ่ได้ก็บ่ได้แข็ง
อ๋อ
ขุดมือเดียวมือที่สองพอดีเจ้าของเพิ่นก็มาทวง
พอดีจ้าเอเลย
เจ้าของว่า หยุดเพิ่นสิเฮ็ดใส่เรือนครัวเลยก็โอ้ยสาธุว่า
อย่าว่าหยุดบ่ให้ขุดมันสิเลิกมันสิโกนเดินบ่ขุด
<laughs> บ่เพิ่นบ่ได้เว้าแนวนั้น
บ่ยันว่า
บ่มีแต่ว่า เฮาสิเอาห้องน้ำเข้ากับเรือนครัวเพิ่นว่าแนวนี้
ปาโธ่ หากลังฮู้แล้วบ่ตาก็ได้เนาะเห็นอยู่ในคลิปบ่แซนเพิ่นนั่นน่ะแต่ว่า
โดย โดย
ได้ถามแม่ตู้เพิ่นจริงเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นเฮือนใหม่คลิปเพิ่นก็หากลังลงเบิดมื้อวานซืนนี้
อ๋อ
คลิปกินข้าวนะลืมเด้ว่าลงเบิดทำแท้ตัวเองได้2คลิปมื้อนั้นน่ะ
คือลืม
FC เพิ่นว่าบ่ชักคือขึ้นเฮือนแล้วขึ้นเฮือนอีกเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
ขึ้นแล้วขึ้นอีกบ่
หลายๆพูดแล้วบ่ตา
นั่นแหละแต่ว่า บัด
ดูพูดว่า
สังมาขึ้นหลายเทื่อเพิ่นจังเพิ่นหายขึ้นหลายเทื่อหลาย
ขึ้นเพิ่นให้ติ
โหเพิ่นก็หายได้สังขึ้นแล้วขึ้นอีก
แต่ว่า เสียมุกเสียใจอย่างเดียวบ่ตาน่ะเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า
เสียใจในใจ
ยันแต่แม่ตู้ผิดคำสัญญาพี่น้องเนาะเพราะว่าเว้ากันให้เด้ว่าขึ้นเฮือนใหม่เฮือนงามให้ฝันดีๆว่า
โอ้
นอน
โดย
ฝันเลขฝันหวยแน่ว่าแต่เป็นจังไดฝันอยู่บ่
เอา ก็ฝัน ฝันอยู่บางมือเลขออกหน้าคันไปโยนซื้อเลขมาซะว่าบ่ได้ซื้อ
อะไร เป็นจังไดซะ
เอาซื้อ91แม่นบ่ มันมาออกอัน อีสัง
90
90เลขบ่แซนนี่เลขว่ารถเพิ่นนี่
90หั่นเด้หั่นเด้ ผิดเลขเดียวยังว่า
ฝันบ่นั่นนะ
ฝัน
ฝันแนวใดเอ้า
เอาฝันเห็นหมาคบกันกับงู
โอ้ยเนาะเอาบ่เป็น
บ่คิดว่าสิเป็นเลขนะก็ยังว่า งูก็งูตัวบักใหญ่โอ้ยอย่าว่าแทกว่าแร่ทอกพอดีซ้ำแข็งนี่โลด
เด้อ
หมามันก็ขาบสิดขาบสิดอยู่ ว่าคือเมื่อมาก็ว่าเป็นเลขหมาคักๆแล้วก็เลี้ยวใส่เลขหมา
นะ
โอ้ยขวดทานขวดเอาทั้งหนามันก่อนไปสอบหนึ่งพอได้ขายซื้อเลขว่าแม่
เรียบร้อยเอาเนาะ ที่เป็นเศรษฐีผู้นี้แหละไม่ได้
ยังไงบัด
ไม่ได้เด้อพี่
มาบัดเด็กออกบอกเล็กหน่อยว่าสวยว่าคันเด็กออกอันโทรมาบอกเลยเด้อว่ามันออกยังว่าผู้ดี
เนาะ
เด็กลามันออกเพราะมันออกเลิกเนาะ โทรมาว่า90ว่าโอ้
จังว่าบ่ทันได้อาบน้ำทำจักตอนนั่งรุนเละ
ตอนรุ่นเด็กฮะ
อาบอยู่บ่โอ
อาบโอ้ยอาบจนนอน
ใครอยู่ใช่แต่บ่ต้านะเลขออกแล้วบ่อยากไปอาบน้ำแล้วมันโอ้ยข้านเด้กระดูกอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ใช่
บ่
แต่ก็
โอ้ยเดือนหนึ่งก็บ่ซื้อเทื่อนึงดอกคันบ่ฝันดีๆหรอบ่ได้ซื้อนะ
แม่น แต่ว่า คือเฮาเว้าเลยเนาะคือสาวสุกนั่นเด้เราก็มักเว้าเรื่องเลขคือบ่ต้าแหละ
โดย โดย
FC เพิ่นจะว่าเราติดเลข
โดย
เว้าซื่อๆเราว่าเนาะแบบว่าเฮาถามพอแบบ
อืม อืม
ถามกั่นแล้วก็เว้าแซวเว้าหยอกกันเพราะว่า
แม น อืม
มันก็บ่ได้แม่นสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างเด้เนาะ
แม่นก็แม่นหั่นแหละอันนี้ก็โอ้ย
สูบยามาฆ่ายาอีแล้วเว้าบ่ช้างพี่น้อง
ปีหนึ่งก็บ่ได้ซื้อเทื่อนึงดอกเว้าเรื่องเลข
แม่นๆแต่ว่านี่บัดนอน100 ปี 1000 ปีพันเนาะไผบ่ซื้อพี่น้อง
โดย คือว่าเฮือนใหม่ย่านว่าเพิ่นให้เพิ่นพะ
ดึกโลดเนาะ
โดยให้บ่ตรงซะว่า
แอว
แล้วเห็น
เพิ่นให้ตรงให้ตู้เอาบ่เป็น
เนาะเอามาเบิดว่าซั่นซะ
แม่น ก็สิแม่นอยู่ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
หาเนาะก็ว่างูหล่นแล้วของหมาขาบงูเด้อหาย
เอา มื้อนี้นะฝันดีเด้อมื้ออื่นมื้อแลง ฝัน
โอ้ย
มี
ยันบ่ส่งเลยเด้อ
บ่ชงแล้วบ่
บ่ส่งเลยแหละ
โอ้ ยเนาะ
<laughs> บ่คล้องก็ได้ <laughs> เท่านั้นแหละ
เบิดหวังใช่บ่ตาหาเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ
เบิดเท่านั้นแหละ
คิดว่าโอ้ยว่าแม่ตู้เพิ่นนอนฝันดีแท้ๆว่าแล้วบ่แสนว่าเราบ่ จนบ่ชวนนอนเมื่อว่านอนตื่นขึ้นมาตะเว้น
นอนอยู่หน้าหัน
เช็ดช่วยว่าซั่น
อูเมื่อมาบาดใดก็ว่าแต่มันบ่ทันได้แจ้งบัดไขตู้ออกมาโอ้ขีตะเว้นขึ้นเบิดตะวา
โอ้เนาะ เรียบร้อย <laughs> แจ้งกระหม่องพี่น้องเอ้ย
นอนคัก
โดย
โอ้
นอนแน่ดีของเรานี่เนาะ
ยเนาะ
โอ้ยนอนคักนอน
นอนลึก
ซั่น
เลย
ดี
จังได๋เก็บแล้วก็คือบ่เห็นห้วยเขาจักเทื่ออันนี้
บ่แล้วนี่เก็บไปลังเก็บไปขายบ่แล้วตัวก่อนมัน ขายเมื่อวานนี่
ลูกคักอยู่บ่นี่ตุ
<coughs> โอ้ยก็สิว่า
กล้าอยู่บ่
จังได๋คันสิเว้าก็สิว่าย่องเจ้าของถามผู้ใดผู้เพิ่นดังนี่เด้อ
กล้าคักอยู่บ่บ่แซน ต้องๆแล้วบ่นี่ เนาะ คักบ่ เพราะว่า บ่ต้านี่เฮ็ดเป็นแต่เตาอบมื้ออื่นพุ่นแหละสิควัดนี่ก็ได้
อันนี้ห้วยอัดคักๆนี่ก็ซ้ำเตาอบพุ่นนะ
สูตรไผสูตรมันแต่ว่า
โดย
คือว่าแหละเตาแบบในตู้เพิ่นนี่ได้ควัดได้ขายแบบ ตลอด หมอนั่นนี่
ขวด
เลย
ถมไว้
แห้งใหญ่แต่แบบนี้แห้งกินเวลาไปโดนได้หมดนะสมมุติว่า
เจ้า
เตาหนึ่ง30นี่เป็นทิศปลายพุ่นเนาะ
เห็นว่าน้ำหน้าข่อยรอบละเช้านะเรียบร้อยฝนตกแค่วันเดียวทะลุจ้อย
แหน่ โอบก็เพื่อสิได้
โอ้ยว่ะ
ก็แม่นหั่นแหละอันนี้ยามฝนก็ซักหันซักนี่หัน
เมื่อย โดย พี่น้องเนาะเสียงตู้ก็ดังขึ้นดังขึ้นเป็นได้มาเครื่องทางแล้วบ่
สีแจ
ก็ถือว่ายำย่อเจ้าจันแล้วล่ะว่าตาย
อย่ามอจะจันอยู่เนาะพอหอมปากหอมคอพี่น้องเลย โถชักโครกคือว่าและถ้ารุ่นเบิ่งในช่องบ่แสนเพิ่นเพราะว่าไปช่องงานพี่น้องเลยมื้อนี้นะ
ของน้องน้ำใสบ่เนาะหรือของไผ
แม่นเพราะว่าพากันเข้าไปเฮือนน้องน้ำใสก็สิเฮ็ดห้องน้ำคือกันนั่นก็ได้
เนาะ
มานี่ เป็นตู้เพิ่นก็สิเฮ็ดคือกัน
ทางนี้ก็ห้องน้ำคือกัน
ห้องน้ำมันยังบ่ทันละเอียดทางนี้
ฮะ
ไปเลยเถอะมันแม่ในห้องน้ำนะ
อ่าน
เฮือนบ่ใช่
นอนใส่ในห้องน้ำ
เฮือนยัง
ห้องนอนนั่นนี่
ห้องนอนบ่
ว้ายบ่ตา
เอาเย็นว่าต่อเติมห้องน้ำเพราะ
ห้องน้ำมีได้ห้องน้ำนะ
ต่อเติมชื่อบ่
เอองานต่อเติมเนาะ
ให้เจ้าก็ให้ข่อยตัวไปตู้เพิ่นดีกว่า
นะ
โอ้ยเนาะมื้อนี้วันศีลนี่ตู้
หันแล้วอย่าว่าจะสุไปหาตัวผู้เฒ่าผู้แก
โอ้ยเนาะแล้วจ้ะ
่ มันบ่ดีได้ตัวผู้เฒ่าผู้แก่บ่ดีก็ยังว่า บ่ถือเลขบ่แม่นหยัง
โอ้ยเอาจิไทยบาปก่อน ไทยบาป
คนก็คือคนตลกเนาะ
โอ้ย
บ่เจนก็บอกว่านี่นำก่อนเนาะ
เนาะเว้าให้รุ่นนี่แล้ว แต่ว่า
กำลังตัวบ่
ไปเดี๋ยวสิขึ้นไปพุ่นแหละยกน้ำเพิ่นก่อนเย็นฮ้อนสิ
เนาะจักจอกจักได้บ่ตา
เพิ่นฉลองเฮือนใหม่เพิ่นบ่ว่า คือว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึง จังใด มีเทื่อนึงในช่วงสงกรานต์กับมื้อสงกรานต์มีตู้ก็สิมาจัดอยู่บ่
กลางคืนก็เบิด กลางคืนก็เบิดคืนสอดเจ๊
โดย
ปะโตได้รับได้นอนอยู่บ่
ก็บ่ได้นอนแหละ
ฮะ
บ่ได้นอน
เจ้าหั่นได้นอน
บ่ได้นอน บ่ได้หลับบ่ได้นอน
<laughs> เป็นได้ไปตืดน้ำเขาบ่
โอ้
ยืดบ่แม่ตู้ยันว่าแกล้งกวยแกล้งกวยนำเขาเจ้าอะ
บ่บ่บ่ บ่
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
โอ้ยเนาะ
วัยรุ่นเนาะ
นอนบ่หลับเพิ่นว่าโอ
ใครดอกมีเฮือนฟังอยู่อะตึบเรียบร้อยเลย
้ แม่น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 
ได้ยินอยู่บ่ได้ยินอยู่บ่
ได้ยิน
ได้ยินคือเก่าเนาะ
นี่นะจักสิว่าจังใด
เขามันแห้งเกิน
ชื่อมักปุ้งมาลิ้นนะตู้เอ้ยเคยลิ้นอยู่บ่ถือไปจนแหล่พุ่นแหละ
<laughs> จะเป็นหาเฮ็ดไปตัวทีบตัวเด่น
เบิดสามหน่วยนี่แล้ว
เอามาเฮ็ดหยังอันนี้
เอาซื้อมาเป่าลิ้นได้
เอา คือเว้านั่น
ชื่อเมื่อให้หลานหลานก็ญาติ
เอาตาเป้าแล้วก็ชี้ เอาโดดจ้องไงเฮ็ดโดดจ้องนะ
บ่ที่แรกน่ะสิชื่อเมื่อตอนหลานเมื่อเป่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันดึงมันแจงนังเอ๊ะหลานปุ๊บครับให้บ่เอา
อืม <laughs>
เนาะ
ปานนั้นว่าแต่เมื่อตอนนั้นก็ไปเฮ็ดให้เขาย้านเนาะ
แม่นเฮ็ดลิ้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะอยู่จนบ่เป็นสุขได้คันบ่ต้าได้ไปเยี่ยมมาได้นะ
โอ้ยมีเงินให้มีตู้ชื่อน้ำเย็นๆอยู่บ่นี่ฮะ ว่าสิถือเลขมาให้เพิ่นก็บ่ถือเนาะ
สงสัยถูกเลขแหละ
อ้าวบ่ถือก็สิให้อยู่50,000
สา
โดยเนาะ
ธุถูกเลขเด้อถูกหลายๆเนี่ยเด้อ
ถูก มื้อนี้ให้ถือไงเด้อมื้อนี้เด้อ
ถูกหลายปานใด
บ่ได้ถือ
โอ้ยบ่บ่บ่
ถือตั้งแต่รอบก่อนมันไปลงมาหาพุ่น
พูน โอ้ยสาธุ
รู้นะว่าจะถือเลขรถข่อยอ่ะ
ถูกเลขยามใดก็เคยได้ให้อยู่โอ้ยขอให้จะถูกอีเด้อบ่าวตาเด้
เด้อนะ จะถืออะไรอยู่บ่อยู่
อสาธุ
เอ้าบ่บาปเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อ
ได้แต่เบิ่งนี่เนาะจะถือเลขรถข่อยบ่จะบ่บอกข่อยบ่
ฮะ บ่ บ่ได้ถือดอก
บ่
เมื่อวานนี่ก็เว้าเวียดนี่ถือเมื่อวานนี่น่ะ
จะเบิ่งหั่น
รถข่อยบ่ได้
ข่อยเอาให้เว้าเวียดเมื่อวานนี่นั่นเว้าเวียดมานได้เมื่อวานนี่
<laughs>
เนาะหน่อยนึง
หน่อยหนึง
แต่บ่ได้ซื้อขนมให้ลูกเพิ่นก็ได้
นั่นเด้
โดยเอาเนาะโอเคพี่ตู้เนาะสบายดีเด้อบ่บาปเลยได้พี่ตู้วันศีลมื้อนี้เอามาใส่ของเฮานะ
โอ้ยโดยสบายดี หาเอาซะบ่เอา
นั่นแล้ว
แล้วว่าสิล้างบาปเลย
บ่ได้เด้
โอ้เพิ่นล้างบาปเพิ่นเด้อนี่50,000นี่
เนาะ
โดยเพิ่นล้างบาปว่าซั่นเนาะ
คือว่าเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายๆเด้อ
โดยตู้
ถูกดูๆแหน่
เว้าหยอกเว้าหัวกันพี่น้องเอ้ย อยากถึกหลายๆดอกเรื่องเลขนี่ แต่ก็เว้า หอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็คือว่าแหละเนาะก็มีแซวมีหยอกกันแน่พูน เพลงก็ดังเข้าดังเข้าพี่น้องเนาะหวังว่าคือสิ บ่ติดลิขสิทธิ์เนาะ ทาง YouTube เพิ่นนี่ยังหูดีอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ไว้พบไว้พ้อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากว่า ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายพี่น้องก็คือสิได้เข้ากล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย